สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี พร้อม Devil Eye นะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำนะคะ ตัว Devil Eye จะตัดระบบอัตโนมัตินะคะ โปรเจคเตอร์ของทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ ชมแสงหน้าตัวรถค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ อ่า ทางร้านมีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ คันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ โคมเดิมลูกค้าเป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานนะคะ อ่า ลูกค้าบอกว่าไม่สว่างนะคะ ได้เข้ามาทำการติดตั้งนะคะ เลือกติดตั้งเป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED LASER PHOENIX PRO-MAX ห้าสิบห้า วัตต์นะคะ พร้อม อ่า Devil Eye นะคะ ไฟหรี่ค่ะ อ่า Devil Eye สีแดงฉ่ำๆนะคะ ไฟต่ำค่ะ ค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ